ทั้งสองก็ได้กลับมานั่งที่ปาง รอเวลาเช้า เพราะอีกไม่กี่ชั่วโมงพระอาทิตย์ก็จะขึ้นแล้ว อุ๊ยหนานคำและลุงเวียนจึงเก็บสัมภาระรอ พอสว่างก็จะได้เดินทางออกในทันที ส่วนเรื่องอาหารการกินค่อยไปกินเอาดาบหน้า เวลาผ่านไป รุ่งสางที่รอคอยก็มาถึง แสงแดดเริ่มสาดส่องลอดยอดไม้ ทั้งสองจึงรีบลุกออกเดินทางต่อ โดยจะเดินล่องไปตามลำห้วยลงไป ระหว่างทางก็สอดส่ายสายตาหาร่องรอยอย่างรอยเท้าคน หรือรอยกิ่งใบไม้ใบหญ้าหัก แต่แล้วก็ไม่พบเจออะไร มีแต่เพียงรอยสัตว์ป่าอยู่เต็มไปหมด ส่วนรอยคนก็จะมีแต่รอยของพวกเขาสองคนเท่านั้นที่เหยียบย่ำไป พยาธิในท้องก็เริ่มทำงาน อาการหิวโหยก็ก่อตัวขึ้น เมื่อความหิวเข้ามาเยือนแล้ว อุ๊ยหนานคำจึงพูดขึ้น เออ เดี๋ยวถ้าเจอวังน้ำ เราก็พักกันตรงวังน้ำเลย หาล้วงเอาปูเอาปลาตามซอกรูมาทำกับข้าวกันนะ ลุงเวียนพอได้ยินเช่นนั้นก็ตอบกลับไป ได้สิครับพี่หนาน ไม่มีปัญหา ผมเองก็หิวจนไส้จะขาดอยู่แล้ว ทั้งสองได้พักกันริมวังน้ำ ก่อนจะพากันถอดเสื้อผ้าลงไปงมปูงมปลา อุ๊ยหนานคำกับลุงเวียนใช้มือลูบไปตามซอกหิน ตรงไหนมีรูก็ล้วงเข้าไปจับปลาอยู่ในรู ได้กันมาหลายตัว ทั้งปลาจาด ปลากั้ง แม้กระทั่งปูผา ทั้งสองจับปลาใส่กระบอกไม้ไผ่ที่ตัดเอามาไว้ ใช้ใบต้นไคร้ที่ขึ้นริมน้ำจุกปากกระบอกเอาไว้ กันปลากระโดด ก่อนจะพากันอาบน้ำขัดถูขี้ไคล ทั้งสองรู้สึกสบายตัว เพราะไม่ได้อาบน้ำกันมาหลายวันแล้ว ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังรื่นเริงอยู่กับการอาบน้ำ ได้มีเสียงบางอย่างดังมา ฟังดูแล้วลักษณะคล้ายเสียงกับสัตว์เท้ากีบ มันวิ่งเท้ากระทบดินเสียงดังฟังชัดมาก ทำให้ทั้งสองคนต้องหันไปดูทิศทางของเสียง แล้วจากนั้นก็จึงขึ้นจากน้ำ หยิบผ้าขาวม้ามาใส่ หยิบปืนขึ้นมา แล้วพากันไปย่องดูจุดที่เกิดเสียงเมื่อกี้ โอ้ นี่มันรอยกระทิงนี่ไอ้เวียน อุ๊ยหนานคำอุทานขึ้น เป็นรอยตัวเดียว สงสัยเป็นกระทิงโทน มันคงลงมากินน้ำ แล้วได้กลิ่นเสื้อผ้าเราที่ไม่ได้ซักกันมานาน กลิ่นผิดธรรมชาติ มันก็เลยตื่นตัวแล้วก็หนีไปน่ะ พอทั้งสองดูรอยและพิจารณาดูแล้ว ทั้งสองคนก็รีบมาใส่เสื้อผ้าแล้วก็ก่อไฟ ลุงเวียนตัดไม้ไผ่มาทำบ้องหลาม หรือหม้อแกงไม้ไผ่ ส่วนอุ้ยหนานคำก็เอาไส้ปลาออก เพื่อที่จะทำต้มปลาใส่ผักกูดกับใบส้มขบป่า ทั้งสองพอทำกับข้าวเสร็จก็แบ่งกับข้าวไปถวาย เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา ก่อนที่จะพากันกินแบบทุกครั้งที่ทำ แล้วจึงพากันนั่งกินกับข้าวและข้าวเหนียวข้ามคืน เพราะหิวมากจึงไม่ได้พากันอุ่นข้าว จึงกินข้าวเย็นกันไปเลย ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่นั้น ก็มีเสียงนกแซงแซวร้องขึ้นกันละงม เหมือนกับว่ามันกำลังร้องทักอะไรสักอย่างอยู่ ทั้งสองจึงรีบกินข้าว เก็บของใส่กระเป๋าไว้ เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางต่อ แล้วทั้งสองก็ได้ออกเดินทางต่อไป โดยมุ่งหน้าไปตามลำห้วยตามเคย เดินตามลำห้วยลงไป จนเวลามาถึงห้าโมงกว่าๆ จู่ๆก็มีเสียงไม้หักมาแต่ไกล ทั้งสองคนได้ยินเช่นนั้น จึงรีบยกปืนในมือขึ้นประทับบ่า ตาก็เพ่งเล็งจ้องมองไปทางต้นเสียง ดูว่ามันเป็นเสียงของตัวอะไร สักพักเจ้าของเสียงก็ปรากฏตัวขึ้น มันเป็นกระทิงตัวผู้สูงใหญ่ ด้วยความที่มันตกใจ มันจึงยืนนิ่งอยู่สักพัก แต่แล้วมันก็ทำท่าทางเหมือนกับว่าจะวิ่งเข้าใส่ชายทั้งสองคน โดยชูหางขึ้นตั้ง พอลุงเวียนเห็นหางของมันตั้งขึ้น ก็แปลกใจว่าทำไมปลายหางของมันไม่มีขน แต่ทันใดนั้น อุ้ยหนานคำก็ได้อุทานขึ้นมา โอ้ นี่มันกระทิงที่พวกเรายิงไม่ตายในตอนนั้นนี่ สิ้นเสียงอุ้ยหนานคำ กระทิงโทนตัวนั้นก็พุ่งปรีเข้ามา อุ้ยหนานคำจึงตัดสินใจยิงสวนออกไป แต่แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น ปืนแก๊ปของอุ้ยหนานคำ แก๊ปชื้นจึงทำให้ปืนยิงไม่ออก ลุงเวียนจึงรีบดึงแขนอุ้ยหนานคำลงมาหลบตรงก้อนหินก้อนใหญ่ และเป็นจังหวะเดียวกันกับกระทิงตัวนั้นวิ่งสวนมาพอดี อุ้ยหนานคำจึงรอดจากคมเขาของมันไปอย่างหวุดหวิด เฉียวกันไปเพียงศอกกว่าๆ ด้วยความเร็วและแรงที่มันวิ่งมา จึงทำให้มันถลาไปชนกอไผ่ข้างลำห้วย จนใบไผ่นั้นหล่นเต็มไปหมด ในจังหวะนั้นลุงเวียนจึงรั่นไกออกไป ทำให้มันเซถลาออกไปก่อนจะเบี่ยงหน้าหนีเข้าป่า เมื่อมันไปแล้วลุงเวียนจึงรีบตรวจสอบดูอุ้ยหนานคำเพราะถูกดึงอย่างแรง แต่อุ้ยหนานคำกลับชวนให้ลุงเวียนรีบออกจากจุดนี้ รีบไปกันเถอะเวียน ข้ากลัวว่ามันจะแว้งกลับมานะ มันเป็นกระทิงหางกุดตัวนั้นที่เรายิงมันสมัยหนุ่มๆแล้วมันไม่ตาย สงสัยมันจะจำหน้าและกลิ่นเราได้ มันคงจะเป็นเวรเป็นกรรมที่เรากับมันต้องวนมาเจอกันอีกครั้ง อุ้ยหนานคำได้กล่าวขึ้น ทั้งสองก็ได้รีบเดินทางต่อ เพราะต้องเร่งตามหาคณะครูด้วย ด้วยความไม่รู้ว่าคณะครูถูกน้อยเลิงพบเจอแล้ว แต่ในระหว่างทางที่เดินนั้น ทั้งสองรู้สึกได้ว่าเหมือนมีอะไรมาตามมาตลอด เวียน เวียนรู้สึกไหมว่าเหมือนมีอะไรตามพวกเรามาเลย ไม่ใช่ว่ากระทิงตัวนั้นมันจะมีความคิดความอ่านเหมือนคนน่ะ มันก็เลยแอบตามเรามาเพื่อหาโอกาสเล่นงานพวกเรา เพราะตอนที่เวียนยิงมันเมื่อกี้ เวียนยิงแบบรีบๆ กระสุนคงไม่โดนจุดสำคัญของมัน ระวังตัวกันไว้ดีกว่า ตอนนี้ก็เย็นแล้ว คืนนี้เราทำห้างนอนบนต้นไม้กันดีกว่า มันจะมาเล่นงานพวกเรา เราก็จะได้ป้องกันตัวได้ ลุงเวียนพอได้ฟังความคิดของอุ้ยหนันคำก็ไม่ได้คัดค้านอะไร เพราะตนก็เห็นด้วยในเรื่องนี้ ถ้ากระทิงตัวนั้นมันหาโอกาสมาเล่นงานคนทั้งสอง การอยู่สูงเข้าไว้ก็จะเป็นการดีที่ทั้งสองได้พากันตอกไม้ไผ่และไปลอกเส้นใยจากต้นปอป่าเพื่อเอามาทำเชือกผูกห้าง พากันตัดไม้ไผ่ไว้จำนวนหนึ่งก่อนจะกวาดสายตาไปมาเพื่อหาต้นไม้ที่จะขัดห้าง ไม่นานก็เจอต้นที่เหมาะสม นั่นก็คือต้นดูกหรือต้นขันทองพยาบาท ทั้งสองได้ช่วยกันเอาไม้ไผ่ที่พาดไปบนกิ่งไม้ แล้วใช้ตอกไม้ไผ่กับเชือกปอรัด ทำให้พอได้นั่งแล้วก็ไม่เจ็บก้น ทำไม้คาดหลังกันตกไว้สองเล่ม เพื่อเอาไว้เวลาสัปหงกหรือเอนไปด้านใดด้านหนึ่ง ตัวจะได้ชนไม้กัน ทำให้ตื่นตัว เตือนตัวเองให้ระวังไม่ให้ตกห้างได้ ห้างถูกทำเสร็จเป็นเวลาเกือบหกโมงเย็นแล้ว จึงพากันรีบขึ้นห้าง เพราะสันนิษฐานว่าไอ้กระทิงหางกุดคู่อริเก่าของลุงเวียนกับอุ้ยหนันคำนั้น มันต้องตามมาแก้แค้นเป็นแน่ ทั้งสองได้นั่งอยู่บนต้นดูกสูงถึงห้าหกเมตร ด้วยความหิวจึงหยิบเนื้อเสือแห้งมาดับความหิว เวลาล่วงเลยจนไปถึงห้าทุ่มกว่าๆก็มีเสียงหายใจฟึดฟัดฟึดฟัดดังมา ลักษณะคล้ายมีสัตว์ป่าตามกลิ่นอะไรมาสักอย่าง อุ๊ยหนานคำจึงรีบสะกิดลุงเวียนแล้วกระซิบเบาๆ โอ้ยมันแน่นอนเลย มันคงตามกลิ่นเรามา เสียงมันใกล้ๆ ค่อยส่องไฟ ให้พี่เป็นคนยิงก่อน ถ้ามันไม่ตายก็ให้เวียนรีบยิงซ้ำเลยนะ ลุงเวียนพอได้ฟังแผนการของอุ๊ยหนานคำแล้ว จึงตอบกลับไปว่า ได้ครับพี่หนาน ไม่นานเสียงก็เข้ามาใกล้ และหยุดอยู่ใกล้ๆกับต้นดูก แล้วเดินวนไปเวียนมา เหมือนกำลังจะหากลิ่น และแล้วอุ๊ยหนานคำก็สายไฟขึ้นฟ้า แล้วค่อยๆกวาดลงมาทางต้นเสียง เมื่อแสงไฟฉายกระทบไปบริเวณนั้น ก็พบร่างดำทะมึนยืนตอบแสงไฟอยู่ อุ๊ยหนานคำจึงรีบยกปืนเล็งไปที่รักแร้แดงหรือซอกขาหน้า แล้วก็เหนี่ยวไกระเบิดกระสุนลูกโดดเม็ดเคืองๆออกไป แรงถีบของปืนเพลิงนั้นได้เกือบทำให้อุ๊ยหนานคำตกห้าง แต่โชคดีที่ไม้กั้นหลังเอาไว้ จึงจับไว้ได้ทัน กระทิงโทนหางกุดตัวนั้นล้มฟุบลงไป แต่ก็ยังไม่จบเพียงแค่นั้น ด้วยแรงเฮือกสุดท้ายของมัน มันจึงลุกแล้วปรี่เข้าชนต้นดูกอย่างบ้าคลั่ง ลุงเวียนจึงรีบฉายไฟใส่ แล้วประทับปืนขึ้นบ่ายิงซ้ำลงไป แล้วหักลำกล้องลูกซองเดี่ยวของตน เปลี่ยนกระสุนยิงซ้ำลงไปอีก สองถึงสาม นัด ด้วยกระสุนลูกเก้าอิเล่ที่ปะทะเข้ากับตัวมันถึงสี่นัด ทำให้มันนอนจมกองเลือดล้มลงไปกับพื้นเลย